สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงบ่สมองสุบอนเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้ ลุงเอากองบุญเนาะ
เจ้าเจ้าแม่น ของบุญ
<laughs> โดย ลุงมาเนาะเอากองบุญอยู่วัดพี่น้องเอ้ย ลงไปทำพิธีแล้วก็อันนั้นเนาะ กองบุญอยู่ไสอยู่ในห้องเลยบ่ เออเดี๋ยวเพิ่นจัดให้ออกมาติ ไปเบิ่งนำกันนั่นเนาะพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ
ผู้เดียวอยู่จังได
<laughs>
ผู้เดียวก็อยู่เป็นแล้ว เจ้าสองคนยังงางงางอยู่ มา เอาไปเลย
โอ้สิได้บ่สองคน อันนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่อีกกองหนึ่ง มาเลยสองกองพี่น้องเอ้ยยังกองหนึ่งอยู่นอก เข้าไปก็ ฮะ อ่า กองบุญพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กองบุญมาฮอดแล้ว เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสามกอง กองบุญ
ได้สองอัน
ทำบุญไปให้น้องไข่ดาวพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วก็ บ่แล้วมันก็ คู่ต้นนี้ก็ยังคู่ทางนี้ต้นนี้ก็จบเป็นวางไว้ก็ยังคู่ขึ้น เออ เบิ่งบ่ยังคู่ เบิ่งเขาเบิ่ง
มีเต็นตั้งหรอมันมี
แล้วว่า
หาบอกมันเลือกเลย
ครบครบเบิดเลยได้เนาะ
เบิดแล้ว
แล้วค่อย
ฮะ เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ก้อนมันมีจะคู่
เต็มแล้วมันยังไง
เออก็บ่ถามเพิ่น เออเออ แม่นมีแต่ซองบ่จัก
ถึงทางออกทางเขาในนั้นนึง
พี่น้อง
เขาบอกเขาเขาอัดตายเลย เอออันโตอันอันนี้ก็มาตั้งใส่อัน นรกใส่
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาต่อด้วยมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกพี่น้อง มีปลานิ่นเนาะ ปลาปลานิ่นห้าสิบโลเพิ่นว่า เต็มกันซ้ำเลยพี่น้องเอ้ย ปลานิลห้าสิบโล <laughs> น้อยกว่าสิบโลบ่พี่น้องเอ้ย ปลานิล มีข้าวปุ้นพร้อม แล้วก็มื้อเช้านี่ก็คั่วหมูแหน่พี่น้องเอ้ย ก็หลายอย่างอยู่ แดดเลยเนาะบัดนี้มันเริ่มสิแดดแล้วบัดนี้บ่อนสิคั่วนี่เพื่อสิแล้ว ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดหยังเหรอ
ปีกมากินสบายดีพี่น้องที่เถาแล้ว
เอ้ย ยัง
กินบ่
จะกินแล้วจ้ะ เดี๋ยวถ้ากินพร้อมกันจ้ะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วแน่แล้วเนาะ
แม่นบ่ได้เขากองบุญขึ้นมาแล้ว
ยังแต่ปลา แล้วแล้วเอาขึ้นมาแล้วสามกองฮะ
ตั้งแล้ว ตั้งแล้ว
อือใน
ตอนนี้กำลังตั้งกองบุญพี่น้อง
เด้อว่าห่างทางไล่เด้อพี่น้อง
กองบุญก็มีสามกอง
เบิ่งเบิ่งมันก็มี
กองหนึ่งก็เป็นของไอ้ฟ้าลุงเนาะทางโคราชเพิ่นก็
อืม
ช่วยเฮ็ดบุญนำน้อง หนึ่งกองแล้วก็ กองหนึ่งก็เป็นของแม่จากเมืองนอกเนาะเมืองนอกเนาะ
มีผายหมากอยู่
ฮะ
นั่นแล้วจัง
เออ
บ่มีบ่สิเมื่อเอา
ของไอ้ฟ้าลุงข้างกลางเนาะสีชมพู
ว่ามีหังจะอยู่ในไซ
มานี่แล้วก็ตัวแรกของยาเตื่อยเอง อันนี้กองของแม่เพิ่น
นี่ที่บ่พ่อ
กองตัวนั้นเป็นของกองของแม่ทางเมืองนอกเนาะเฮ็ดบุญน้ำน้อง
เอาว่าดิ ทำใส่
มีสามกองแล้วก็ต้นน่ะบ่ทันเอาขึ้นมาเฮ็ดเนาะ ต้นน่ะเฮ็ดต้นได้ใช่ไหมใหญ่
ว้ายมาเห็นนี่แล้ว เห็นเขาสิบ่พ่อว่าเฮ้ย
เอาขึ้นมาหลายๆอันแบบหลายคนเฮ็ด ต้นน่ะบ่ทันห้อยเนาะก็ต้นสวยๆแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิห้อยอ้ายฟ้าลุงเพิ่นก็เฮ็ดนำหนึ่งกอง กับหนึ่งต้น ต้นเพิ่นก็จำนวนเงินห้าร้อยบาท
ไปเวียมันบ่
ผู้เฒ่าผู้แก่กำลังสิจัดกองบุญ
เออ โอ้ยดอกแม่มันอันน้อย มันจะมันที่สามมันที่สี่เด้อเนาะ
ก็ถอดเอาถอดเอาแล้ว
เอาโหลดได้
เอาแล้วว่าพื้นว่า
มอนก็เอาสามมอนได้ได้ไหมเฮาบ่ทันได้บ่ดอกไม้เฮา
ว่าได้
ใช่
มาใส่จ้ะ
เออ
กองบุญก็ มีเสื่อมีสนามีหมอนมีผ้าห่มเนาะ มีบาตรมีผ้าขาวผ้าน้ำมีครบชุด
ใส่มอนนี่ไว้
มีหวดหม้อหนึ่ง
อืม
ก็คือสิบ่ทันแล้วดอกมีจอกมีเสียมพี่น้องก็มีครบเบิด
เอาเราบ่ได้ซื้อยายก็บ่เห็น
มีจอกมีเสียมมีผ้ามีเกิบ
มาให้เขาเจ้า
เฮ็ดปวกตะข้าวน้ำ
เอาวัน เอาไผ่เอาไผ่ขาวมัดใส่บ่แม่
เออ
มัดใส่เบิดคู่อัน
กูอันนั่นแหละเนาะ
เออ
เออ
เพิ่นกำลังจัดแจง
เอาไรทำไรเทียนหัว
ว้ายไอ้เติบมาแล้ว
ไรอยู่แล้ว
เทียนน่ะประมาณจะสิบสิบห่อพุ่นแหละ
ใช้คือว่าเห็นถือมานะใช้
ห่อห่อห่อละพันนะบ่
เออ
เออไป
เทียนน้อยนั่น
เอามาเผื่อไว้รอสิบหา
ห่อสิบห้าห่อเศร้าห่อโลดเพื่อมืออื่นเศร้าโลดเศร้าพันโลด
ใส่ต้นจะยังก็ใส่น้ำแต่วะเทียน
ใช่แล้ว
เอามา
เอาเป็นเช้าผูกอาเขา เพื่อใส่ต้นแน่
มันก็มัดมันคูแนวเฮ้ย
เทียนได้ใส่ไปทุกอย่างเนาะ
อืมใส่หมดทุกอย่างเทียนน่ะ
สวยกันเห็ด
โอ้โห
โอ้ยตัวเขาอันกำไว้เอาลูกก็เอามาเสียบมา
ในงานก็ มีหลายอันหลายอย่างเนาะ
มันตกมันตกข่วย
ทั้งแผนกเฮ็ดกินแม่ครัวพ่อครัวเฮา
มันตกข่วย เอาไปบ่ได้
ทั้งพ่อครัวเฮาก็ เฮ็ดพวกปลาพวกเนื้อเนาะแม่ครัวก็มีหน้าที่ปรุงแต่งอาหาร แต่ละหน้าที่แบ่งกันเฮ็ด ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ปรึกษาหารือกันเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดเอาจั่งใด หนึ่งในหั้นก็มีผู้ใหญ่บ้าน ฮะ จาก มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ มีผู้ใหญ่พาม ผู้ใหญ่อ้อมเนาะผู้ใหญ่แหงเฮานี่แหละ แล้วก็หลายคนหลายคนผู้เฒ่าผู้แก่หั้นแหละเพิ่นก็ปรึกษากัน
ว่า โลกโทรขึ้นมาตรงนี้เมื่อวาน
ซักแต่มือดีนั่ง
พันเห็นว่าค่ะพันเห็นอัน
เข็มเดียวได้ค่ะ
เข็มเดียวแล้ว
ไปแต่อีน่ะเข็มเดียวมันยาดียาพลัง
เพิ่นว่าเพิ่นซักวัคซีนกันเอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ส่งมาพักครัวแล้วเนาะไปที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้ากับสบายดี